จากบ่อดินเก่าสู่บ้านลอยน้ำโมเดิร์นที่เพิ่มมูลค่าที่ดินหลายเท่า ในหลายพื้นที่ของภาคกลางประเทศไทย เรามีบ่อดินเก่าที่เกิดจากการขุดดินและทรายขาย แต่หลายครั้งกลับถูกทิ้งว่างเปล่า หรือใช้ประโยชน์น้อย แต่วันนี้ Property Hub Plus จะพาคุณมาดูไอเดียใหม่ที่ทำให้บ่อเหล่านี้กลายเป็นทรัพย์สินมูลค่าหลายเท่ากับแนวคิด Tiny Floating House บ้านลอยน้ำโมเดิร์นที่พักได้จริงปลอดภัยและสวยงาม ปัญหาและโอกาส บ่อดินขนาดใหญ่หลายบ่อในประเทศไทยยังใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นน้ำ การปลูกผักหรือเลี้ยงปลาเป็นทางเลือก แต่ยังไม่สร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง Property Hub Plus เห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนบ่อธรรมดาให้เป็นรีสอร์ทไลฟ์สไตล์สร้างรายได้แบบ Daily Rental Monthly Rental หรือ Long Term Lease ด้วยแนวคิด Tiny Floating House บ้านลอยน้ำโมเดิร์นที่เข้ากับธรรมชาติและบริบทของพื้นที่ ความสะดวกสบายและไลฟ์สไตล์ บ้านลอยน้ำโมเดิร์นไม่ใช่แค่สวย แต่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ ผู้เข้าพักสามารถนั่งชมวิวจากระเบียง มุมถ่ายรูป มุมนั่งทำงาน หรือจิบกาแฟจัดเฟอร์นิเจอร์ กลางแจ้ง โซฟา ม้านั่ง กระถางต้นไม้ เพื่อบรรยากาศอบอุ่นเหมือนรีสอร์ท ความปลอดภัยและระบบอัจฉริยะ หลายคนกังวลเรื่องความปลอดภัย บ้านลอยน้ำของเรามีราวกันตกเดินรอบบ้าน แพทรงสี่เหลี่ยมสมดุล น้ำตื้นใกล้ฝั่ง และระบบ Smart Security ตรวจจับความเคลื่อนไหวกล้องวงจรปิด และสัญญาณเตือนอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้พักอาศัยมั่นใจทุกเวลา การสร้างมูลค่าและโมเดลรายได้ การลงทุนใน Tiny Floating House ช่วยเพิ่มมูลค่าที่ดินหลายเท่า จากบ่อเดิมที่ใช้ประโยชน์น้อย บ้านแต่ละหลังสามารถให้เช่าเป็นรายวัน รายเดือน หรือแม้แต่เช่าระยะยาว นอกจากนี้ยังสามารถสร้างมุมคาเฟ่ลอยน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวสายคอนเทนต์และสร้างไลฟ์สไตล์ที่สวยงามและน่าดึงดูด Tiny Floating House บ้านลอยน้ำโมเดิร์นไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เป็นโอกาสสร้างมูลค่าและประสบการณ์ใหม่ให้กับบ่อดินเก่าๆ ในประเทศไทย พร้อมให้คุณก้าวสู่โลกของอสังหาริมทรัพย์เชิงสร้างสรรค์ Property Hub Plus ทุกแนวคิดและการออกแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าและความสุขให้ที่ดินของคุณอย่างยั่งยืน